สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันช่วงสุดสัปดาห์นะครับศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับคืนวันศุกร์ Friday Night มีฟุตบอลรายการหลักก็คือเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับทีมลุ้นแชมป์ทีมอย่างนาโปลีทีมอย่างอินเตอร์มิลานโยกมาเตะวันศุกร์นะครับก็จะเล่นกันพร้อมกันเลย ตี 1:45นะครับก็จะวิเคราะห์เกมนาโปลีกับกายารีก่อนจะไปวิเคราะห์นะครับเหมือนเดิมฝากไว้ด้วย @eak99 นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันมาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับใครอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าใครอยากจะเข้ามาสอบถามเข้ามาแชร์ทัศนะตามหน้าจอเลยครับ @eak99 ก็เหตุผลที่ เกาโชโยกมาเตะวันศุกร์นะครับ2ทีมลุ้นแชมป์นาโปลีจ่าฝูงอินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนาโปลี79อินเตอร์78อธิบายตรงนี้ก่อนโยกมาเตะวันศุกร์เผื่อเหตุการณ์ของเกาโชถ้าแต้มมันเท่ากันจะไม่นับลูกได้เสียจะไม่นับ head to head ถ้าแต้มเท่ากันก็จะไปเล่นเพลย์ออฟเลยสมมุติว่าวันนี้ถ้านาโปลีแพ้แล้วอินเตอร์ชนะแต้มจะไปเท่ากันที่79นะครับไม่มีนับลูกได้เสียไม่มีนับ head to head ถ้าแต้มเท่ากันเกาโชเซเรียอาไปเจอกันเลยนาโปลีกับอินเตอร์ไปซัดกันเลยนะครับเหตุผลที่ต้องโยกมาเตะวันศุกร์เพราะว่าต้องเผื่อเวลาเพราะว่าเดี๋ยวอินเตอร์มิลานเองเขาก็จะมีเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบชิงชนะเลิศนะครับสถานการณ์ของทั้ง2ทีมนะครับผมอย่างที่บอกเรื่องนาโปลีกับกายารีนาโปลีจ่าฝูง79แต้มอันดับ2อินเตอร์78ส่วนกายารีมีอยู่36แต้มลอยตัวไปแล้วนะครับอันดับที่14ไม่ต้องไปดิ้นรนหนีการตกชั้นเพราะว่าอยู่เหนือโซนตกชั้นใน5แต้มแล้วก็โปรแกรมนัดสุดท้ายไม่มีผลอะไรนาโปลีนะครับก็จริงๆเนี่ยมาพลาด2เกมหลังสุดไม่งั้นนี่คอนเต้พาทีมคว้าแชมป์ไปแล้วก็มีทางด้านเปิดบ้านเสมอเจนัว 2-2 นัดล่าสุดบุกไปเสมอทางด้านปาม่า 0-0 ส่วนกายารี่ครับนัดล่าสุด เปิดบ้านชนะเวเนเซีย 3-0 ทำให้ทางด้านกายารี่เนี่ยพอชนะเสร็จปุ๊บมันก็ลอยตัวไปเลยนะครับผลงานของนาโปลีกับกายารี่เจอกันในฤดูกาลครึ่งฤดูกาลแรกนะครับนาโปลีบุกไปชนะได้4-0แล้วก็ head to head คู่นี้เจอกันนะส่วนใหญ่นาโปลีจะผลงานดีกว่านะครับชื่อว่าวันนี้คอนเต้เน้นสุดๆแน่นะครับก็เหมือนเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับเพราะว่าถ้าชนะจบเลยไม่ต้องไปลุ้นผลอินเตอร์มิลานนะครับเกมรุกก็จะนำทัพมาโดยลูกากูนะครับโบริตาโน รัสปาโดรีมิดฟิลด์มีแม็กทอมมีอองกิซ่าแนวรับมีรามานีโอลิเวล่าประตูเป็นทางด้านอเล็กซ์เมเลตส่วนแบ็กสองฝั่งเป็นทางด้านดิโรเลนโซกับสปินัสโซล่านะครับส่วนกายารีข้างหน้าเนี่ยมีทางด้าน ปาโวเลตินี่ก็อดีตเคยมาเล่นกับนาโปลีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ทางด้านปิโคลีนะครับแต่มองโดยรวมแล้วนะครับเกมในบ้านของนาโปลีเล่นที่เนเปิลเกมสำคัญเกมนัดสุดท้าย ชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อจะการันตีกับการลุ้นแชมป์อาจเสมอได้แต่ก็ต้องไปลุ้นให้ ทางด้านอินเตอร์มิลานบุกไปแพ้โคโมอันนั้นก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าอินเตอร์มิลานนัดสุดท้ายก็ชื่อว่าเขาก็น่าจะใส่กันเต็มแน่นอนนะครับวันนี้ผมชอบเจ้าบ้านนาโปลีนะครับต้องการชนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเกมสุดท้ายปิดท้ายถ้าคอนเต้พาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จจะเป็นปีที่สวยหรูของคอนเต้อีกปีหนึ่งลูกากูลาสปาโดรีสปินาโซราพวกนี้เป็นทางด้านลูกากูโปลิตาโนแล้วก็ลาสปาโดรีผมก็เชื่อว่าน่าจะฟอร์มดีทั้งหมดนะครับเอกมะขาวชอบไปที่นาโปลี @EAK99 ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะพูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันศุกร์ครับ 23 พฤษภาคมสำหรับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็จะเป็นเกม จะเป็นศึกลาลิกาสเปนก็คือ <coughs> เรอัลเบติสเจอกับบาเลนเซียนะครับ ลงเตะในเวลาตี 2เบติสครับ ทีมอันดับ 6 เจอกับบาเลนเซียทีมอันดับ 12 ซึ่งเบติสเนี่ยจบอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนแน่นอนแล้วแบบ 100% นะครับ ได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกด้วยโควต้าจากตารางคะแนนในลีกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันพุธนี้มีภารกิจหลัก ก็คือการเล่นนัดชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกกับเชลซีนั่นเองทำให้วันนี้ครับพวกเขาน่าจะ rotation ใช้สำรองใช้นักเตะไม่ได้เป็นชุดใหญ่ค่อนข้างแน่โดยเฉพาะการพักอิสโก้การพักแอนโทนีไว้บนมานั่งสำรองค่อนข้างแน่ครับขณะที่บาเลนเซียครับไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยปีนขึ้นมาถึงอันดับ 12 2 นัดหลังสุดก็ค่อนข้างปล่อยจอยแพ้รวดทั้ง 2 เกมนะครับแต่วันนี้บาเลนเซียยังคงใช้นักเตะชุดใหญ่ในการลงเล่นส่งท้ายมองเห็นรูปเกมคู่นี้เนี่ยน่าจะเล่นกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยครับไม่ได้มีความซีเรียสใดๆทั้งสิ้นจากทั้ง 2 ทีมครับมีโอกาสจบลงด้วยการเสมอกันค่อนข้างเยอะครับคู่นี้เพราะว่าเกมแรกเองเนี่ยบาเลนเซียก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสไปก่อน 4-2 ครับวันนี้มาเยือนบาเลนเซียน่าจะหยิบอย่างน้อย 1 คะแนนและคู่นี้ควรจะจบลงด้วยการเสมอกันแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นได้ในท้ายที่สุดครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับอ่ะค่ำคืน วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมครับ คือมันกักอยู่พักหนึ่งนะ โคโมอินเตอร์อ่ะวันนี้นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 เหมือนเดิมนะครับ ก็ติดตามกันทางช่องนี้กูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 นะครับ แล้วก็ ฝากด้วยกับทีมงานของช่องบอลวันนี้นะครับ ทีมงานคุณภาพกับเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับ ข้อมูลสถิติความเคลื่อนไหวใดๆต่างๆนะครับ ก็ฝากด้วยกับทีมงานของช่องบอลวันนี้นะครับกูรูฟุตบอลชื่อดังหลายต่อหลายคน รวบรวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับ หรือเข้ากลุ่มก็ได้ครับ ผ่านทางไลน์แอดนะ แอดไลน์เข้ากลุ่มกันมาครับที่ @gm33 ครับ @gm33 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมเลือกอินเตอร์ครับ นั่นหมายถึงว่าผมเลือกอินเตอร์จะบุกชนะโคโม ผมซื้อเกมรุกของอินเตอร์อ่ะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ อินเตอร์บุกเยือนโคโมครับ โคโมไม่ใช่ไม่ดีนะครับ สถานการณ์คือ นาโปลี79อินเตอร์78คือสุดท้ายอยู่ที่นาโปลีเองด้วยแหละนะครับแต่อินเตอร์ต้องชนะไว้ก่อนนะครับสุดท้ายอยู่ที่นาโปลีคือนาโปลีชนะก็แต้มก็ยังเท่าเดิมนะครับ โคโมอยู่อันดับ10นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ5เกมหลังโคโมไม่แพ้ด้วยนะชนะ4ด้วยซ้ำไปเพิ่งมาสะดุดเสมอเวโรน่า1เกมนัดที่แล้วนั่นเองแต่แต้มของโคโมมันไล่ไปไม่ทันที่จะไปแชมเปี้ยนไปทั่วยุโรปอะไรแล้ว ก็ผมว่าเกมนี้โคโมอาจจะไม่ร้อยสักเท่าไหร่ในแง่ของตัวผู้เล่นคือลงไปเล่นอ่ะใครลงอ่ะโอเคมันร้อยแหละแต่ว่าการสับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ความลงตัวของตัวที่เปลี่ยนลงไปนั่นเองส่วนอินเตอร์ก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะครับอินเตอร์ไม่แพ้ใครเหมือนกันแต่หนักไปทางเสมอนะโอเคโคโมวาติดแบนเป็นทางด้านของโกดานิก้านะครับแนวรับสำคัญเลยนะแล้วก็ตัวเจ็บยังมีอาร์เบโตดอสเซนาเซกิโรเบโตแล้วก็อัสยานเดียวก็ถือว่าเป็นแกนหลักของพวกเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวหลักๆเท่าที่ดูแนวรับก็มีมาร์คเคมละยืนคุมเกมนะครับเมอร์กิมไวโบด้าอะไรประมาณนี้เนาะตัวลุกก็จะเป็นทางด้านของกาเบรียลเซเฟซ่า แม็กซองกาเกเร่แล้วก็นิโกปาสหน้าเป้าเป็นทาซอสดูวิกัส ซึ่งอาจจะมี rotation บอกไว้อย่างนี้ส่วน เนลัสซูลี่เองเจ็บเป็น เบนจามินปาวาคนเดียวแต่ว่าซิโมนี่อิซากิติดโทษแบนต้องนั่งอยู่ข้างบนเนาะไปทำอะไรมาวะอันนี้จำไม่ได้ละแต่3คนอยู่ครับนิโคโลบาเลล่าฮาคานชาทาโนกูและคนช่วงนี้ลงตัวจริงจะเป็นเปียตอซิลินสกี้นะครับก็ไว้ใจได้คู่หน้าเป็นเมดิตาเลมี่ที่เล่นดีในตั้งแต่ เกม แชมเปี้ยนลีกแล้วจะจับคู่กับมาคุสซูรามก็ได้นะครับก็พร้อมที่จะลงเล่นเฮนริกมาคิตยานก็พร้อมเหมือนกันก็สลับได้นะผมว่าอินเตอร์ บุกชนะครับความมั่นอกมั่นใจ แม้ว่าจะมีเกมแชมเปี้ยนลีกอะไรรออยู่ก็ตามนะอินเตอร์จะบุกชนะโคโมในเกมนี้ลุ้นสกอร์ที่2ของอินเตอร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ